อันนี้มีซูมนะ ทุ่ม 15นะ ใครจะ พูดคุยจะส่งอารมณ์นะ ก็ต้องอนุโมทนากับหลายๆท่านเนาะ ทยอยร่วม บุญสร้างกุฏิกันมานะ ก็ละหมื่นบ้าง 5,000 บ้าง 3,000 2,000 บ้าง แล้วแต่กำลังศรัทธานะ บางคนก็บริจาคเป็น อุปกรณ์มา อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะ ก็อนุโมทนา เมื่อวานก็มาเน่ดิสั่งของมาถึงแล้วนะ สั่งเหล็กสั่ง พื้นไว้ว่าบอร์ดมาไว้แล้ว อีกสัก วันสองวันนี้ช่างก็คงมาลุยกันนะ ก็ทำไปนะตามเหตุตามปัจจัยนะ เหตุด้วยแล้วก็ตามปัจจัยด้วยนะ หมดเหตุเมื่อไหร่หมดปัจจัยเมื่อไหร่ก็หยุดไว้ก่อนนะ ไม่รีบนะ จะเป็นไป อันนั้นการ สร้างคุณงามความดีต่างๆนี่ก็ เป็น สิ่งที่เราพึงกระทำ แต่ว่าสิ่งที่พึงกระทำมากกว่านั้นก็คือการ ให้มันครบ ไม่ใช่แค่ให้ทานอย่างเดียวนะ รักษาศีลด้วยแล้วก็ภาวนาไปด้วย ให้ทานอย่างเดียวก็ มันอาจจะ ได้ผลแค่อย่างเดียวแหละ การที่เรารักษาศีลก็เหตุเป็นปัจจัยให้เราเกิดความมั่นคง เกิดความตั้งมั่นมีรากฐาน ของชีวิตที่ดี ศีลเป็นเหมือนกับรากฐานของชีวิตเรา อย่างเราทำบ้านเราต้องตอกเสาเข็มละ ต้องมี รากฐานที่มันมั่นคง ถ้าบ้านไม่มีเสาเข็ม ไม่มีเสาตอหม้อนี่ก็ เสี่ยงต่อการทรุดง่าย โดยเฉพาะยิ่ง ยุคปัจจุบันนี้ มีภัยพิบัติต่างๆที่มันเกิดขึ้น ที่มันคาดไม่ถึงอยู่ หลายอย่างหลายประการด้วยกัน เดี๋ยวก็แผ่นดินไหวแล้วก็ ฝนตกหนักเนี่ย ลมพายุแรง มันเกิดมีขึ้นมาได้ ถ้าเราไม่มีพื้นฐานรากฐานที่ดีมันก็ทำให้เราล้มได้ง่ายนะ ส่วนภาวนาก็ทำให้เรานั้นมีปัญญา ที่จะอยู่กับโลกได้อย่างรู้เท่าทัน ได้อย่าง ไม่ทุกข์กับมันนะ ดังนั้นนี่ คนเรานี่ มันต้องมีครบอย่างนี้แหละ มีครบทุกส่วนทุกองค์คาพยพ ที่มันเป็นไป อันนั้นมีโอกาสมี เวลา มีเรี่ยวแรงกำลัง ที่เราจะทำได้เราก็ทำนะ ตามเหตุตามปัจจัยของเราเหมือนกันแหละ ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อน ไม่เป็นการเบียดเบียนตัวเอง เบียดเบียนคนอื่น เห็นพร้อมต้องใจกัน ยิ่งเรื่อง พูดของเรื่องของการภาวนานี่มันก็ ให้เราได้เห็นหลายมุมหลายแง่ กว่าที่ว่าจิตใจมันจะเจริญไปได้ ในขั้น ภาวนานี่มันก็ต้องผ่าน ขั้นของการสละของหยาบๆออกนะ หรือว่าการที่เรามั่นคง มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ ต่อหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ของเรา นั้นทำหน้าที่ของเราเนี่ยให้มันดี หน้าที่ของความเป็นมนุษย์ เป็นคู่มือของมนุษย์ที่ว่าควรดำเนินไป งั้นเราต้องตระหนักนะว่าเราเกิดมาทำไม เกิดมาทำไม เราเกิดมาเพื่ออะไรเพื่อพัฒนากรรม เกิดมาเพื่อ ทำตัวเองให้มันดียิ่งขึ้นไป จากที่ดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นไปอีก ดีขนาดไหนดีจนว่ามัน ไม่ยึดติดยึดเกาะนั่นแหละ จิตมันไม่ยึดติดยึดเกาะกับอะไรอะไร นะ มันก็เห็นทางของมันอยู่ นั่นแต่ละคนก็มีความทุกข์ที่มันแตกต่างกันไป ปัญหาชีวิตของคนเรานั้นก็ แตกต่างกันไป แต่ละบุคคลเนี่ย แต่ว่าจะด้วยปัญหาอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ ดูแลแก้ไขมันไป อะไรแก้ได้เราก็แก้อะไรแก้ไม่ได้เราก็ปล่อยนะ อย่างช่วงนี้ก็เราก็จะเห็นปัญหาเนาะ เรื่องของชายแดนไทยกัมพูชา ที่มีการ ที่จะตึงกำลังกัน ต่างฝ่ายต่างตึงกำลังกัน ล่าสุดนี้ก็ปิดด่านเรียบร้อยแล้ว นะด่านช่องบก ที่อุบลนั่น ปิดเรียบร้อยแล้ว มีการ ถกเถียงทะเลาะเบาะแว้งกัน พูดถึงเรื่องของอาณาเขต การรุกล้ำอาณาเขต ใช้แผนที่ ตรงไหนอันไหนยังไงอย่างนี้ นะก็ดูเป็น เรื่องที่ซีเรียสจริงจัง ทุกวันนี้คนเราก็ เลยเป็นไปตามกระแส ติดแฮชแท็กนะไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาดนะ เป็นแฮชแท็ก ปลุกใจ ให้ช่วยกันปกป้อง อธิปไตย ของ ชาตินะ ที่จริงมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ เรื่องอย่างนี้ ก็ไม่ได้มาพูดให้ความคิดเห็น ว่าฝ่ายใดอะไรยังไงหรอก เพียงแต่ว่าก็พูดในฐานะพระนี่แหละ ในฐานะที่ว่าเป็นส่วนประกอบของชาติเป็นองค์กรของชาติ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตรงนี้นะ ก็คือศาสนา เป็นเสาหลักสามเสา ที่คอยที่จะพยุงชาติไทยของเรานั้นให้ มันเป็นไปได้นะ ซึ่ง คนเราก็จะทะเลาะกันเรื่องอย่างนี้แหละ ทะเลาะกันเรื่องสมมตินะ สมมติฝั่งสมมติเขตสมมติแดนกัน ว่าที่นี่ของคนนี้ที่นี่ของคนนี้นะ แต่ที่จริงแล้วไม่มีใครเอาไปได้สักคนหรอก แผ่นดินมันก็มาพร้อมโลกนั่นแหละเกิดมาพร้อมโลกนะ ตายไปก็ไม่มีใครเอาอะไรไปได้ เพียงแต่ว่าคนเราก็ทะเลาะกันในเรื่องสมมติอย่างนี้ นะที่พูดเนี่ยก็ไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะ เพียงแต่ว่าให้เห็น เรื่องความจริงเรื่องกิเลสของคนนี่แหละ จะพูดไปแล้วจะแขกไทยจีนญี่ปุ่นเขมร พม่าลาวอะไรก็ทุกคนก็เป็นคนเหมือนกันนี่แหละ ที่จริงก็ ไม่น่าที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันดอก อย่างเห็นหลายๆประเทศใช่ไหมที่มีการสงครามกัน อย่างเช่นฉนวนกาซาอย่างนี้ก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็เรื่องความคิดความเห็นเรื่องผลประโยชน์นี่แหละ คนเราทะเลาะกันก็เรื่อง ผลประโยชน์นะ เรื่องความคิดที่มันไม่ตรงกันก็เกิดการทะเลาะ กันขึ้นมา ที่จริงเราก็ต่างอยู่ต่างอาศัย ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน มันก็ไม่มีปัญหาขึ้นมา แต่พอมีคนโลภมีคนใช้กิเลสตัวเองอะเนาะเอาความโลภความโกรธความหลงเป็น นายใหญ่นำหน้า นะมันก็เลยกลายเป็น ปัญหาขึ้นมาแหละ นะดังนั้นเราก็ต้องดูต่อไป สถานการณ์จะเป็นอะไรยังไงทุกคนต่างก็ ระมัดระวังกันอย่างเต็มที่ตอนนี้ นะระมัดระวังกัน ในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องของการ นะเป็นกำลังหนุน เป็นกำลังเสริมอะไรต่างๆนี่ นะสิ่งหนึ่งก็คือให้เรานั้นรักษาใจเรานั่นแหละ ในสถานการณ์อย่างนี้ขึ้นมา เราไม่ ได้ว่าจะไปหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งใครแต่เราก็ต้องไม่ประมาท ไม่ประมาทก็คือการรู้จักเตรียมตัวของเรา เตรียมตัวไม่พอเราก็ยังต้องเตรียมใจด้วย นะ คนก็จะลำบากมากยิ่งขึ้น ยิ่งถ้าว่ามีภาวะสงคราม อย่างที่ตามมาก็คือปัญหาข้าวยากหมากแพงละ ปัญหาโจรกรรมปัญหา อะไรต่างๆมันจะตามมาอย่าง เยอะแยะ มากมาย ด้วยเหตุของสงครามที่มันตามมา นั้นสงครามนี่มันไม่ทำให้ใครมีความสุขจริงหรอก มันมีมาตั้งแต่ สมัยดึกดำบรรพ์แล้วแหละ ตั้งแต่มีโลกมาตั้งแต่มีมนุษย์มา ก็แข่งแย่งกัน เรื่องที่ดินเรื่องที่อยู่เรื่องที่อาศัยกันนี่แหละ ดึกดำบรรพ์เขาก็ทะเลาะกันอย่างนี้นะ มาถึงยุคนี้ก็คนก็เหมือนเดิมมาแหละก็ไม่ได้ฉลาดขึ้น นะแม้ว่าบอกว่าตัวเองเป็นศรีวิไลอย่างนี้ มันก็ ไม่ได้ถอดถอน สร้างความศรีวิไลที่มันเกิดขึ้นมาจากใจจริงๆนะ ศรีวิไลจริงๆเลยก็คือสภาพจิตที่มันปลอดพ้นจากอำนาจของกิเลส ความโลภความโกรธความหลงนี่แหละ อันนั้นชีวิตเรามันเรียกว่ามันมีความศรีวิไลจริงๆดังนั้นก่อนที่เราจะไป สร้างอย่างอื่นให้มันดีเราสร้างตัวเองให้มันดีก่อน นะสร้างตัวเองก่อนที่เราจะไปสร้างชาติเราก็สร้างครอบครัว สร้างตนเองให้มันดีก่อน เรามีความรับผิดชอบไหมเรา ทำหน้าที่ของเราเต็มที่หรือยังอย่างนี้ นะ เราทำงานที่เรารับมอบหมายอย่างเรียบร้อยหรือยังอย่างนี้ นี่ก็เป็นการสร้างตัวเองเหมือนกัน นะสร้างตัวเองอย่างนี้ก็เหมือนกับการสร้างชาติ เพราะองค์กรชาติได้ก็จะมีประชาชน มีคนอยู่ร่วมกัน ดังนั้นเราก็เป็นส่วนหนึ่งของชาติ เราก็สร้างตัวเองนั่นแหละให้มัน มีคุณค่ามีคุณภาพขึ้นมา เป็นคนที่มี คุณภาพขึ้นมา ดังนั้นช่วงวิกฤตอย่างนี้เราก็ต้อง รักษาใจตัวเองให้ดี นะยิ่งต้องรีบเร่งภาวนาแหละนะไม่ประมาทไม่หลงมัวเมาอยู่ เป็นเครื่องเตือนตัวเอง เอามาเป็นเครื่องเตือนตัวเองได้ เอามาเป็นเครื่องสอนใจตัวเองในช่วงวิกฤตอย่างนี้ เร่งทำคุณงามความดีให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนากันอยู่เนืองนิด นะแผ่เมตตาให้กับ สรรพสัตว์ทั้งหลายนี่แหละนะ ต้องรอบด้าน นะให้อยู่ด้วยกันด้วยความผาสุกด้วยความเป็นปกติสุขนะ เพราะทุกคนทุกชีวิตก็ต่างล้วนแล้วแต่รักชีวิตของตนเอง ทุกคนนะมีครอบครัวทุกคนมีเบื้องหลัง ทุกคนมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีกายมีใจ ด้วยกันทั้งนั้น ทุกคนต่างก็รักตัวกลัวตายด้วยกันทั้งนั้น นะดังนั้นเรารบกับสงครามในใจของเราให้มันจบ รบกับข้าศึกคือกิเลสนะความโลภความโกรธความหลง เป็นเหมือนกับข้าศึกเป็นเหมือนกับกิเลสเรา ที่เราต้องรบที่เราต้อง ละมันที่ต้องประหาร มัน นะ เมื่อเรารบกับตัวเองชนะแล้วเนี่ยเราก็ต้องไม่รบกับคนอื่นทีนี้ มันก็ไม่จำเป็นต้องไปรบกับใครอีกนะก็ต่างฝ่ายก็ต่าง อยู่กันอย่างสันติ มีความสันติมีความสุข กัน อันนั้นกิเลสในใจเราสำคัญมากกว่า เราก็ต้องมีรั้วมีทหารเป็นรั้วชาติ เราก็ต้องมีสติเหมือนกันนะเป็นรั้วในการป้องกันกิเลส ป้องกันข้าศึก ภายในใจเรา ถ้าเรามีสติมั่นคงอันนี้ก็ถือว่าเรามีทหารที่เก่ง เป็นทหารที่มีคุณภาพ อาวุธยุทโธปกรณ์ก็คือตัวสมาธิตัวปัญญานั่นแหละ นะอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลาย ที่นำมาเป็นกองหนุนกอง support นะเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา ที่มันจะคอยฟาดฟันประหัตประหาร นะข้าศึกกิเลส ศัตรูทั้งหลาย ที่มันก้ำกลายเข้ามา ดังนั้นพวกเราก็ช่วยกันรบนะ ช่วยกันรบหมายความว่าช่วยกันรบกับกิเลสในใจเรา ทำตัวเองทำบ้านเราให้มันสงบมั่นคงขึ้นมานะมันก็จะไปช่วย ประเทศชาติได้เราก็ช่วยได้แค่นี้แหละช่วยให้กำลังใจ ช่วยทำให้ตัวเองให้มันดี ช่วยให้เราสงบสุข ช่วยให้เราละ กิเลสให้มันได้ช่วยตัวเองให้มันได้ก่อน นั่นก็จะความสงบสุขก็จะค่อยๆเกิดตามขึ้นมานะก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน